สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ทุกๆทุกๆช่วงเวลาที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆการ support ทุกๆช่องทาง กดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ Super Thanks ท่านใดต้องการที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะ ในวันนี้ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ นับถอยหลังไปสิ้นเดือนนะคะทุกคน เรามาดูว่าพลังงานของทุกๆคนในวันนี้เป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนนะ ว้าว สัญญาณแรก Angel Number สามสามสาม เลยนะคะ ในเช้าวันนี้ รู้สึกว่า คุณกำลังเจอข่าวดีที่เซอร์ไพรส์ ยังไม่ทันได้ตั้งตัว กำลังจะเข้ามาหาคุณ มันเหมือนกับว่า เรื่องราวตื่นเต้นบางอย่างกำลังจะเข้ามา อาจจะมีใครมาเซอร์ไพรส์คุณ Three of Cups Five of Wands มีใครเข้ามาเซอร์ไพรส์ มีใครเข้ามานัดเจอ มีใครส่งข้อความมาหา มีเรื่องราวข่าวดีไม่ทันได้ตั้งตัวเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่าคุณอาจจะไปพบเห็นพบเจออะไรบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามัน มันประทับใจ มันทำให้ตื่นเต้นนะคะ มันเป็นสิ่งใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่าคุณเห็นแล้วว้าว รู้สึก รู้สึกตื้นตันนะคะ ปิติ ดีใจ มีความสุขมากๆกับสิ่งสิ่งนั้น มันเป็นสิ่งพิเศษ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Star มาดูว่าพลังงานในวันนี้ทุกๆคนเป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรกำลังจะเข้ามาหาทุกๆคนคะ พลังงานของทุกๆคนในวันนี้เป็นยังไงบ้าง Four of Pentacles นี่คือคุณเลย สัญญาณแรกของดิน ความเป็นตัวของตัวเอง เดี๋ยวนะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าว The Sun นะทุกคน เอ่อ Six of Cups คุณรู้ไหมว่าในตอนนี้รู้สึกว่า สิ่งที่คุณรอแบบรอมานาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไร ใจเย็นๆไว้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณรอคือชีวิตใหม่ นี่คือ The Sun นี่คือการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ สิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังมีชีวิตใหม่ชีวิตที่ดีกว่า เวลาของของช่วงจังหวะชีวิตของคุณเปิดขึ้นแล้ว ที่คุณจะได้ได้ได้ประสบความสำเร็จ ที่คุณจะมีเงินเข้ามา ที่คุณจะมีงานเข้ามา ที่คุณจะมีจ็อบเข้ามา จ็อบใหม่ๆเข้ามา เป็นจ็อบงานอดิเรกนะคะ ที่คุณชอบ งานที่คุณถนัด งานที่คุณสนใจ สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณ จงเป็นตัวของตัวเองไว้ จงวางแผนตัวคุณเองให้ดีนะคะ อะไรที่คุณจะต้องจัดการตัวเองในตอนนี้เวลานี้เพื่อตั้งรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพื่อตั้งรับในสิ่งที่ที่เข้ามาหาคุณที่เข้ามาท้าทายคุณ เข้ามาท้าทายทั้งการกล้าที่จะลุย กล้าที่จะทำ กล้าที่จะอดใจรอ อดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะ กล้าที่จะแบบเก็บใจไว้ก่อน หรือว่าเก็บเงินไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งซื้ออะไรแบบนี้นะคะ เก็บไว้ใจเย็นๆ เก็บไว้ เข้มแข็งไว้ เด็ดเดี่ยวไว้ อย่าเพิ่งใจร้อนที่คุณจะได้ตัดสินใจหรือว่าเร่งรีบอะไรหรือคาดหวังกับอะไรสิ่งนั้น หรือคุณกำลังแบบ มีเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันจะตัดสิน ฉันจะตัดสินใจยังไงดี การตัดสินใจยังไม่เกิดขึ้น ถ้าคุณยังไม่เห็นความจริง ถ้าคุณยังไม่เป็นตัวของตัวเอง การที่คุณเป็นตัวของตัวเอง การที่เป็นความสุขของคุณ เป็น สิ่งที่คุณเสาะแสวงหา สิ่งที่คุณถนัดไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันจะต้องออกมาจากความเป็นตัวตนของคุณเอง ความเป็นธรรมชาติของคุณ การไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองค่ะ การไม่ฝืน ไม่พยายาม ก่อนที่ ก่อนที่มันจะเห็นความจริง มัน มัน มันเหมือนบางอย่างที่สมมุติง่ายๆเวลาที่เรา เรากำลังเก็บเงินอยู่ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนั้นเราอยากได้จังเลย เราจะต้องเอาเงินเก็บซื้อทั้งที่เรารู้สึกว่าเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าเรา เราจะต้องเก็บเงินไปให้ได้ เราจะไม่ซื้ออะไรอะไรแบบเนี้ย มัน มันกลับมาหลุดไปแล้วมันทำให้ สิ่งนั้นกลับเป็นสิ่งที่เรา อยากได้ แต่ไม่ได้ต้องการจริงๆ เหมือนความรัก นี่คือการสะท้อนในเรื่องราวของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยเหมือนกับว่าเป็นตัวของตัวเองไว้นะ ไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะ ใจเย็นไว้ก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไร ถ้ารู้สึกว่าเรายังคง สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองกับคนคนนี้อยู่ เพราะว่าเราอาจจะใช้อารมณ์บางอย่างที่เรา คาดหวังไปแล้ว ทุ่มเททั้งใจไปแล้วแบบนั้นนะคะ เราต้องดึงสติเรากลับมา ดึงอารมณ์ ดึงความรู้สึกเรากลับมาให้เป็นตัวของตัวเอง แล้วการที่เราเป็นตัวของตัวเองแบบสมบูรณ์แบบจริงๆ ด้วยอารมณ์ ด้วยสติทุกอย่างแล้ว เราจะเห็นความจริง เพราะว่าคุณตั้งหลักด้วยสติสมาธิจะนำคำตอบทุกอย่างมาให้กับคุณ แล้วคุณเชื่อไหมว่านี่คือ นี่คือสิ่งที่ ที่พิเศษมากๆในเช้าวันนี้นะคะ คือความ คือเรื่องราวต่างๆกำลังจะเกิดขึ้นกับสิ่งดีๆกับหนทางดีๆในชีวิตของคุณที่จะมีการเปลี่ยนแปลง จะมีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณ จะมีสิ่งที่อะไรบางสิ่งบางอย่างจะเข้ามาหาคุณ คุณกำลังถูก offer เฉลิมฉลองความสุขความรัก หน้าที่การงานการเติบโตความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ อืม จริงๆมันมีพลังงานเหมือนกับว่าความคิดถึงหรือใครบางคนที่ ที่อยู่ไกลจากคุณหรือใครบางคนที่คุณมีเรื่องราวความโรแมนติก คิดถึงคุณ มีใครบางคนคิดถึงคุณ รู้สึกถึงคุณ และเหมือนกับว่า ถ้าคุณห่างจากใครมานะคะ อาจจะเป็นลูกๆของคุณอาจจะคิดถึงคุณด้วย หรือคุณกำลังคิดถึงลูกๆของคุณนั่นเอง รู้สึกแบบนั้นนะคะ เหมือนกับว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ที่เป็นการเชื่อมโยงของความรักความสัมพันธ์หรือการเชื่อมโยงบางสิ่งที่เป็นในเรื่องของ Soul Connection ของความรักกำลังจะเข้ามาหาคุณ ให้คุณเป็นตัวของตัวเองไว้ และทำตามความรู้สึกสัญชาตญาณของคุณที่คุณต้องการ คุณจะเกิดข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณ การเปลี่ยนแปลงที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขที่สุด การเฉลิมฉลอง การได้พบเจอ การได้อยู่ๆก็เจอใครบางคนที่รอคอยมานานแสนนาน อยู่ๆคุณอาจจะได้เดินทางได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้พบเจอกับเขาคนนั้น หรือว่าพบเจอคนที่คุ้นเคย พบเจอคนที่รู้จักในระหว่างการเดินทาง หรือว่าในระหว่างการที่คุณออกไปที่ไหนสักที่หนึ่ง หรือว่าสถานที่เก่าๆ อะไรบางสะ บางสิ่งบางอย่างที่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สถานที่เก่า สถานที่เดิม กลับไปสู่ห้วงเวลาจังหวะเดิมๆ หรือว่าความฝันอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อืม รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องของสิ่งใหม่ นั่นหมายถึง บางท่านในที่นี้คุณ เหมือนคุณจะมี มีคำว่าครอบครัว Ten of Cups มีลูก มีบุตรที่ เหมือนใคร คือมีใครบางคนที่รอคอยมาเป็น มาเป็นลูกของคุณนะคะ อือฮึ อาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่เป็นเชื้อสายอะไรเก่าๆ ที่รอคอยการจุติมาเป็นลูกเป็นบุตรของคุณนะคะ แบบนี้ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นพลังงานแฝดด้วย ทุกคนรู้สึกแบบนั้น คุณมีความหวังในชีวิตอะไรในเรื่องนี้ คุณมีความหวังอะไรในความรัก คุณมีความหวังอะไรในชีวิต สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่น่าเชื่อค่ะ ที่ ที่รู้สึกในตอนนี้ Strength สัญชาตญาณการตัดสินใจ คำว่าบางสิ่งบางอย่างในใน higher self ของคุณ หรือว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังสะท้อนในเรื่องของการตัดสินใจ ชีวิตของคุณกำลังก้าวไปสู่ความมั่งคั่ง กำลังก้าวไปสู่ในเรื่องของการเงินใหม่ ชีวิตใหม่ การฟื้นฟูสิ่งใหม่ๆนะคะ สุขภาพการเงินการงานความรักหรือไลฟ์สไตล์ใหม่ๆที่คุณออกแบบคุณ create ได้ เมื่อคุณเป็นตัวของตัวเอง คุณถามหาความสำเร็จในชีวิต คุณรู้สึกว่าคุณต้องเริ่มต้นใหม่ในชีวิต คุณกำลังได้สิ่งนั้น สิ่งนั้นกำลังเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเงินสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น และ Strength จงเชื่อมั่นในความเป็นตัวตนของคุณ คุณแข็งแกร่งมาก คุณกำลังที่จะได้วัดประสบการณ์ของตัวคุณเองไปสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็การเติบโต และสิ่งใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณบางอย่างกำลังสะท้อนความเป็นตัวตนของคุณอย่างชัดเจนในแง่มุม แง่การเปลี่ยนแปลงนะคะ ในระดับตัวเลขของชีวิตที่เติบโตมากขึ้น ใจเย็นๆที่คุณจะได้ตัดสินใจกับอะไรบางอย่างที่กำลังจะมาถึง คิดทบทวนบางสิ่งบางอย่างให้ถี่ถ้วนก่อนก่อนที่จะเริ่มต้นทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นข้อสัญญาการคุยการเจรจาบางสิ่งบางอย่างนะคะฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณ คือมันเหมือนกับว่า แปลกๆนะคะทุกคน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Magician มันเหมือนมีความรู้สึก timing บางอย่างในชีวิตของคุณกำลังเกิดความมหัศจรรย์เกิดขึ้น การรับรู้ การสื่อสาร การได้ connect กับใครบางคน หรือ connect กับ higher self ของคุณในการเปลี่ยนแปลง หรือว่าการตัดสินใจ King of Cups เชื่อในสิ่งที่คุณเป็น ความคิดสร้างสรรค์ Five of Wands สิ่งใหม่ๆจะทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุข คุณกำลังสู้กับความสำเร็จนะคะ ใจเย็นๆในสิ่งที่คุณกำลังเจอ เพราะมันจะเกิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง Page of Cups Five of Cups เกิดขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับคุณในชีวิตของคุณ เรื่องของอารมณ์แล้วก็การตัดสินใจ Knight of Swords The Wheel of Fortune นี่คือเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่คุณไม่คาดคิด สิ่งที่จะเข้ามาท้าทายคุณ บอกเลยว่าคุณกำลังประสบความสำเร็จมาก เหมือนกับว่าในช่วงจังหวะเวลานี้ เก้าดาบ ช่วงจังหวะเวลานี้ คุณต้องหวงแหนความเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด เงินทองไม่เข้าใครออกใคร อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายๆ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ใบแรกนะคะ คุณกำลังเจอสิ่งที่ดีกว่า คุณเดินหน้าไปสู่การเริ่มต้น เดินหน้าเปิดทางเปิดใจให้คุณได้มีงาน ให้คุณได้มีความรักที่ดี คุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่ารอคุณอยู่ ต้องเชื่อแบบนั้น มันมีแน่นอนนะคะ ไม่มี ไม่มีทางที่เราจะอยู่ที่เดิมเด็ดขาด เมื่อเรารู้สึกว่าเราออกไป hang out ออกไปท่องเที่ยว ออกไปตามหาความฝัน passion lifestyle คุณจะเจอสิ่งใหม่ บอกเลยแล้วเป็นสิ่งใหม่ที่คุณรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการที่คุณออกไปใช้ชีวิตข้างนอก ออกตามหา แน่นอน Three of Pentacles Five of Cups จัดการให้ดีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใจเย็นให้ดีนะ บอกเลยค่ะว่าคุณจะมีเกณฑ์มีเรื่องราวที่เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นกับคุณครั้งใหญ่ แล้วก็จะมีเรื่องของอ่าการเผชิญกับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณแบบครั้งใหญ่มากๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทาย มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้เติบโตไปอีกระดับหนึ่งนะ จากที่ไม่เคยทำ จากที่ไม่เคยลอง จากที่ไม่เคยสัมผัสสิ่งสิ่งนั้นเลยนะคะ คุณจะได้สัมผัสสิ่งนั้น และสิ่งนั้นนะมันอาจจะเป็นเรื่องราวกดดันทำให้คุณรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า แต่มองระยะยาวระยะไกลมันทำให้คุณได้เติบโต แล้วก็ได้ได้เติบโตประสบความสำเร็จไปอีก อีกเส้นทางหนึ่งของชีวิตทำให้คุณมีเงินเข้ามาหลั่งไหลเข้ามานะคะ มี connection ดีๆใหม่ๆเข้ามา มีการเติบโตเข้ามา เพราะคุณสู้อยู่ คุณรู้ว่าคุณมีความสามารถ The Magician อะไรก็เกิดขึ้นกับคุณได้ ถ้าคุณเชื่อใน intuition ของคุณ เชื่อในความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญของคุณ ความเด็ดเดี่ยวของคุณ เพราะนี่คือสัญญาณของความ เห็นไหมคะ Infinity ความสามารถ คู่คุณก็จะได้คู่ที่ทัดเทียมกัน ฉลาดเก่งมีความสามารถเท่าเทียมกัน มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นบุรุษสตรี ไม่ใช่สิ เป็นคนที่มีเป็นสุภาพบุรุษ แล้วก็เป็นสุภาพสตรีที่เขามีมีความความฉลาดความเก่งความสามารถความกล้าหาญนะคะ ได้คู่ชีวิตทัดเทียมเท่าเทียมกัน และความสามารถที่คุณมีตอนนี้นะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคือ คือคุณรู้สึกว่าคุณเก่งอ่ะ คุณเก่งมากๆเลย แล้วคุณ คุณ คุณเก่งด้วยด้วยความสามารถ เก่งด้วยพรสวรรค์และพรแสวงที่คุณมี ทำให้คุณ ทำให้คุณประสบความสำเร็จ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเชื่อใน อารมณ์ความรู้สึกสุนทรีของคุณ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณที่คุณจะได้ตัดสินใจ เชื่อในการออกแบบของคุณ ออกแบบวิถีชีวิต ออกแบบไลฟ์สไตล์ ออกแบบงานโปรเจกต์ ออกแบบร้านกาแฟ ออกแบบร้านอะไรดี ร้านฟิตเนสนะคะ อะไรแบบนี้มันเหมือนกับว่าคุณได้ออกแบบ คุณได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ คุณ คุณสู้กับตัวเอง สู้กับการแข่งขัน สู้กับ เพื่อที่จะให้ความสำเร็จไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ที่ดีกว่านะคะ ไม่อยากที่จะทุกข์ ไม่อยากที่จะคิดเยอะ ไม่อยากที่จะเป็นทุกข์เรื่องของการเงิน อยากที่จะสุขสบายเรื่องของการเงิน ไม่อยากมีความกังวลอะไรเลย เพราะฉะนั้นคุณกำลังตามหาความสุขที่แท้จริงของคุณอยู่ คุณกำลังตามหา คุณกำลังพัฒนาความสำเร็จฝีมือของคุณอยู่ เพราะฉะนั้น นี่คือ ความสำเร็จที่จะได้มาแบบเซอร์ไพรส์มากๆ big surprise และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ โชคชะตาเปลี่ยน จังหวะชีวิตเปลี่ยน timing เปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง คุณจะรู้สึกว่ามันมันช็อก มันรวดเร็ว มันไม่ทันได้ตั้งตัวกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งใดที่มันเป็นอะไรที่ค้างคา เป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันยังไม่ได้เกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้น มันจะสำเร็จ มันจะรู้สึกว่า มันจะลื่นไหล มันจะเป็น step step ของชีวิต คุณจะคิดได้ คุณจะรู้คำตอบ คุณจะรู้ว่าจะต้องจัดการตัวเองไง คุณจะรู้ว่าจะต้องอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะเหมือนเวลาที่คุณกำลังคิดทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ในใจ แล้วคุณมีเวลาที่จะแบบได้ได้อยู่กับตัวเอง ได้ active ตัวเอง ได้คิดอะไรทบทวนกับตัวเอง มันทำให้คุณรู้สึกว่า สิ่งนั้นคุณรู้แล้วว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะต้องทำอะไร คุณจะต้อง ดูแลร่างกายยังไงนะคะ ดูแลร่างกายยังไง ตรงนี้เราเจ็บ ตรงนี้เราปวด เราจะต้องทำอะไร เราจะเหมือนกับฟื้นฟูตัวเองได้ เพราะว่า เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างในตัวตนคุณมันมันมันสื่อในเรื่องของความพิเศษในตัวตนคุณ ความเป็น performance ที่ที่ที่เติบโตนะคะ มีการเติบโต มีการรับรู้ อย่างรู้ มีการหาข้อมูล หาข้อมูลในตัวเอง มีการเรียนรู้กับตัวเอง การเรียนรู้กับสิ่งที่อยากที่จะทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ ความสามารถความเชี่ยวชาญ แล้วก็การไขว่คว้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด มันจะทำให้คุณเหมือนกับว่า ถึงแม้มันจะต้อง active ตัวเอง มันจะต้องสู้กับตัวเอง มันจะต้องสู้กับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คู่สู้กับเงินที่ยังไม่พร้อม สู้กับ อะไรตอนนี้หลายทางมากมายสำหรับบางท่าน แต่มันก็ ก็ทำให้คุณรู้สึกว่า ถ้าเราไม่ไม่ทำตอนนี้อนาคตเรายิ่งลำบาก King of Wands King of Wands ไฟ ราชาแห่งความรู้ความสามารถ ราชาแห่งความเป็นผู้นำนะคะ ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น Four of Cups ถึงแม้ว่า มันจะรู้สึกว่าเราจะต้องสู้ เราต้องลุยคนเดียว เราจะต้องสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองคนเดียว หรือว่าเราจะต้องโฟกัสอะไรกับความไม่สบายใจความอึดอัด อะไรต่างๆนานามากมายสิ่งลบๆเลย แต่ Three of Cups คุณคุณจะได้เฉลิมฉลองความสุขของคุณ คุณอดทนกับสิ่งที่คู่ควรกับคุณมากกว่า มากกว่าแน่นอนนะคะ และไม่ว่าจะทำกิจการธุรกิจอะไร ข้อสัญญงสัญญานะ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายนะคะ ต้องย้ำนะ มิจฉาชีพมีทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์ แต่นี่คือสิ่งที่สวยงามมากๆ หลายๆท่านกำลังมีใครที่เป็นต่างชาตินะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายเดินทางมาหาคุณ มีเกณฑ์ที่ได้เฉลิมฉลองความสุขความรักภายในสิ้นปีนี้ เรียกได้ว่า โอ้โห อาจจะได้พบเจอพบรักกับใครบางคน เดทแรก เดทใหม่ หรือว่าได้พบเจอเนื้อคู่ภายในปีนี้ การเปลี่ยนแปลงของคุณกำลังจะเกิดขึ้นแบบใหญ่มากๆเลยนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันมัน control ไม่ได้ในเรื่องราวของ timing เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว นี่คือเรื่องจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ รู้สึกว่ามันมันมีอะไรที่เติมเต็ม และมันมีอะไรที่ท้าทายคุณมากๆเลย ในช่วงเร็วๆนี้ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น คือคุณอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ได้คิดอะไร ยังไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ว่าพอผ่านไปอาจจะเป็นต้นเดือนมีนาคมนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง คือ intuition ของคุณฟ้องว่าแบบคุณจะต้องทำ The Magician ขึ้นอีกครั้ง คุณจะต้องทำ คุณทำได้ มันจะปรากฏเกิดความมหัศจรรย์ในตัวตนของคุณ อะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรก็เป็นไปได้ด้วยฝีมือของคุณเอง อยากบอกว่าสามเหรียญเกิดขึ้นอีกครั้ง เหมือนกับว่าอีกไม่นานเกินรอนี้ค่ะ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการตัดสินใจ เกิดการโยกย้ายเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่าการได้เหมือนกับทำสิ่งที่คุณมุ่งหวัง มันจะเกิดขึ้น อะไรบางอย่างกำลังจะถูกการตัดสินใจ จริงแท้แค่ไหน เคลียร์กับอะไรบางอย่าง ปัญหาอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ช่วงนะอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นเดือนมีนาหรือว่า อีก ว้าว หนึ่งเหรียญ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า Temperance คุณมีเกณฑ์ที่ได้ โยกย้ายไปสู่ความสำเร็จ นะคะ นี่คือความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงการเงินของคุณที่กำลังจะเติบโตมากเลยนะ ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตการ offer การสำเร็จมากๆเลยนะคะ กรี๊ดต้องกรี๊ดทีเดียว นี่คือสัญญาณสองใบแรกที่ confirm ว่าคุณรู้ไหมว่าการเงินคุณจะสดใส คุณจะมีความสุข คุณจะมีความสุขแบบเฉลิมฉลอง คุณจะมีความสุขกับครอบครัว คุณจะดูแลครอบครัวได้ เพราะว่าคุณเชื่อมั่นในตัวเอง คุณรู้ว่าวันนี้คุณไม่ทำอนาคตไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินหรือว่าความสำเร็จจะจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน วันนี้ต้องตัดสินใจแล้ว วันนี้ต้องเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองละ วันนี้ต้องอะไร ต้องเคลียร์ตัวเอง ต้องตัดอะไรออกไป ต้องมั่นใจแล้วว่า คุณจะทำสิ่งนั้นให้ได้ เจ็ดเหรียญ ต้อง ต้องคิด ต้องลงทุน ต้องสู้ทุกอย่าง เหนื่อยก็พัก มีแรงก็ลุกขึ้นสู้ใหม่ หาสิ่งที่คุณมีความสุขให้กับคุณ คุณมีโอกาสเยอะแยะมากมายเลยที่คุณจะจะสร้าง ที่จะมีเงิน offer surprise ของขวัญโบนัสกำลังจะเข้ามาหาคุณ ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตนี่คืออนาคตของการโยกย้าย Temperance การโยกย้ายสู่อนาคตที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มีเงินทองไหลมาเทมา จังหวะชีวิตบางช่วงทำให้คุณรู้สึกว่าค้าขายดีกำไรดีหรือว่าเหมือนกับว่า ได้ได้สิ่งที่รอคอยตื่นเต้นกับข่าวดีที่คุณจะได้รับ นางฟ้าบอกคุณแบบนั้น ว้าว Three of Cups เกิดขึ้น สองใบนะคะทุกคน ไหนเอ่ย Three of Cups เฉลิมฉลองค่ะ การเปลี่ยนแปลง โอ้โห มีความสุขมาก คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังจะเกิดความสุขสนานความรื่นเริงในชีวิต เตรียมเฉลิมฉลองเรื่องราวความสุขของชีวิตของคุณ คุณกำลังมีความสุขมาก คุณกำลังมีสิ่งดีรอคุณอยู่ คุณกำลังมีชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ที่คุณจะไม่กลับไปทุกข์ไปเสียใจอีกแล้ว เพราะคุณรู้ว่าวันนี้คุณจัดการตัวเองยังไง คุณคิดคุณวางแผนยังไง คุณจะเริ่มต้นใหม่ยังไง และคุณมีเป้าหมายแห่งความฝันยังไง แม้ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกว่ายังเสียใจอยู่ ยังเจ็บอยู่ ยังไม่พร้อมอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ ยังมีความกังวลคิดมากเรื่องของการเงินอยู่ คุณยังไม่พร้อมอะไรก็ตามแต่ แต่ว่า คุณใกล้เข้าถึงเป้าหมายของคุณแล้ว คุณกำลังได้ตัดริบบิ้นกับความสำเร็จในชีวิตของคุณแล้วจริงๆ คุณจะมีสิ่งการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่า นี่คือความสำเร็จการเงินของคุณที่จะเข้ามา ความรักที่จะเข้ามา เรียกได้ว่าการมั่นหมายกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ การได้พบเจอออกเดทครั้งแรกนะคะ อย่าลืมที่จะแบบว่า โอ้โห มันเป็นอะไรที่ที่สวยงามมากๆในวันแรกที่ออกเดทนะคะ แต่งตัวที่เป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ฉีดน้ำหอม หอมๆ เบาๆนะคะ ถ้าคุณมีความกังวลคิดเยอะคิดมากบางสิ่งอย่างนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ดูแลตัวเองดีๆนะ เพราะว่า ความคิดความเครียดนอนไม่หลับนะคะในช่วงนี้มันทำให้เราสะสมง่ายมากเลยนะคะ บางทีมันก็ออโต้ไปเอง เพราะว่าด้วยจากอากาศด้วยจากฝุ่นแล้วอะไรต่างๆแล้ว จิบน้ำบ่อยๆอย่าลืมนะนะคะ แล้วก็ว้าว สวยจังเลยนะคะ เงินจะเข้ามาหาคุณ ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้น ทีนี้มาดูไพ่สำหรับในกัน อะไรกำลังจะเกิดขึ้น ขอยืนยันคำตอบจากไพ่ค่ะ ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณจะเติบโตนะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงาน เงินจะเข้ามานะคะ ความมั่งคั่ง คุณจะมีความมั่งคั่งในชีวิตค่ะ เงินก้อนใหญ่จะเข้ามาหาคุณ อ่ะ อะไรอีกคะ สิ่งที่สวยงาม วิว Family wish come true คุณขอเรื่องของคำว่าครอบครัว คำว่าครอบครัว คู่รักจะเข้ามาหาคุณ Great passion ว้าว ความรักครั้งใหม่จะเข้ามาหาคุณ สิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยลองจะเกิดขึ้นกับคุณ Success Bird Flying ค่ะ Good Fortune ข่าวดีกำลังมาหาคุณนะ สวยงามจังเลย ข่าวดีกำลังโบยบินมาหาคุณ News is on the way Success ว้าว Good luck คุณกำลังโชคดีมาก คุณกำลังดึงดูดความโชคดีมากๆเข้ามาหาคุณ คุณอยู่ในหนทาง ที่แตกต่างที่คุณได้ทำ จงทำในสิ่งที่แตกต่าง แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ในความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆเลย นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น บางอย่างกำลังจะปรากฏความจริงแห่งความสำเร็จให้ให้คุณได้เห็น ได้สัมผัส มีคนต้องการที่จะแต่งงานกับคุณ พาคุณไปอยู่ด้วย คำว่าครอบครัว คำว่าเรา รู้สึกแบบนั้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ